Congratulations น้องต้นน้ำจบอนุบาล 3 แล้วค่ะ ต้นน้ำต้นน้ำทำงานทำงาน <laughs> สวัสดีค่ะ เห็นภาพบรรยากาศวันนี้นะคะ ก็อดปลื้มปิ่มแทนคุณครูและผู้ปกครองไม่ไหวเลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันสำเร็จของน้องๆอนุบาล 3 ค่ะ ที่จบปีการศึกษา 2567 ค่ะ
ในปีการศึกษา 2560
ท่านผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับ กับผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธาน พิธีมอบวุฒิบัตร แก่นักเรียนที่จบการศึกษาประจำปี 2567 ต้องขอขอบคุณ โดยเฉพาะท่านผู้ปกครองที่ได้ส่งลูกหลานมาเรียนที่โรงเรียนอนุบาลแห่งนี้ นายกเองในฐานะที่เป็นผู้ที่รับผิดชอบ ในองค์กรนี้นะก็ขอชื่นชม น้องๆหนูๆทั้งหลาย ที่มีความตั้งใจในการที่จะมาเล่าเรียนและนำบทฝึกอบรม 5 ห้องชีวิตในเรื่องวินิสัย แล้วก็ สติสัมปชัญญะที่คุณครูได้ พร่ำสอนนั้นเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์
กลายเป็นบทฝึกสติสัมปชัญญะนะคะ ที่มีความละเอียดมากขึ้น
ปั้นดินน้ำมันตามหัวข้อที่ได้นะคะ อยู่ที่การแยก
เดี๋ยวต้นน้ำนะคะจะพาไปชมภาพบรรยากาศนะคะ ในพิธีมอบวุฒิบัตรนะคะ ให้กับน้องๆบัณฑิตที่น่ารักทุกคนค่ะ
เด็กหญิงพิมนภัสพึ่งเป็นสุข
ซึ่งวันนี้นะคะรองศาสตราจารย์ดรวิศักดิ์ฮาดานายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามนะคะเป็นคนมอบ
เด็กหญิงมัชฌิมานิยมศักดิ์
วุฒิบัตรให้กับน้องๆด้วยตนเองนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ
นีจันทโคตร
หนูขอขอบคุณ คุณครูทุกท่าน ที่คอยอบรม ฝึกให้หนูและเพื่อนๆมีพัฒนาการที่ดีขึ้น I would like to say thank To everyone for coming on my graduation day. It is just first step of us. Primary school is the next step of our education. We are so proud to be students of Khlongsam.
เป็นตัวแทนของผู้ปกครองชั้นอนุบาล3นะคะ วันนี้จะมากล่าวถึงความรู้สึกที่ให้ลูกมาได้เรียนที่นี่นะคะ ก็คือลูกมีพัฒนาการที่ดี มีความมั่นใจในการเรียนที่นี่ ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่สนุกสนานนะคะ แล้วก็คุณครูทุกท่านดูแลเด็กดี
ด้วยใจ เพื่อสะอาดให้เจ้าความสวยมีความใหญ่ มากมายเท่า จงใช้ชีวิตเพื่อความดีงาม
คุณแม่ค่ะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นแทนลูก
วันนี้มาของน้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
น้องชื่ออะไรคะคุณแม่
น้องพลอยใส่ค่ะ
ค่ะ วันนี้มีความประทับใจอะไรบ้างคะในกิจกรรมนี้คะคุณแม่คะ
ก็กิจกรรมโดยรวมก็โอเคอะค่ะ
ช่วยฝากอะไรถึงนายกได้ไหมคะที่ว่าจัดงานนี้ขึ้นมาค่ะคุณแม่
ก็ขอขอบคุณท่านนายกฮัดดานะคะ ที่จัดงานนี้ขึ้นมาให้เด็กๆ ก็มีความประทับใจที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาดูแลเด็กๆได้ดีค่ะ
แม่ปิมนะคะแม่ปิมค่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
ก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ดีใจมากค่ะ ที่ว่าอย่างน้อยน้องก็ยังได้เข้าร่วม
และประทับใจอะไรในกิจกรรมไหมคะคุณแม่คะ
ค่ะ ก็คือกิจกรรมก็คือดำเนินไปด้วยดีค่ะ ไม่ได้มีอะไรค่ะตกบกพร่องค่ะ
ช่วยฝากอะไรถึงนายกแดงหน่อยได้ไหมคะที่สนับสนุนกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ ที่ว่ามีกิจกรรมดีๆ ให้น้องๆ ได้เป็นความทรงจำที่ดี เป็นก้าวแรกที่เริ่มต้นที่ดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ประทับใจมากค่ะเพราะว่า
ค่ะ
จะบอกว่าทางโรงเรียนจัดได้ออกมาดีมากเลยค่ะ
มีอะไรอยากฝากถึงนายกแดงไหมคะที่สนับสนุนกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ
ก็อยากขอบคุณค่ะที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ ก็คือเป็นความภูมิใจของผู้ปกครองด้วยเด็กจบอนุบาล3
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ หนูชื่ออะไรลูก
เด็กชายธนวัฒน์ ต้นประทุม
อ๋อวันนี้ดีใจไหมที่จบอนุบาล3แล้ว ดีใจใช่ไหม ถ้าจบไปแล้วเนี่ยจะคิดถึงคุณครูไหม คิดถึงใช่ไหมเพราะอะไรเพราะคุณครูใจดีใช่ไหม
Congratulation นะครับก่อนน้องๆที่จบอนุบาล 3 ที่จะเข้าป .1 นะครับของอบต.Khlongsamครับวันนี้เห็นบรรยากาศแล้วนะครับมีความสุขแทนผู้ปกครองมีความสุขกับน้องๆหนูๆทั้งหลายนะครับที่ได้จบการศึกษา ของอนุบาล 3 จะเข้าป.1 ของโรงเรียนอบต.คลองสามเหมือนกันวันนี้เห็นบรรยากาศแล้วโอ้โหนะฮะมีความสุขมากๆเลยครับนะอยากจะให้พี่น้องประชาชนที่ได้ชมบรรยากาศการมารับปริญญาของอนุบาลอบต.คลองสามในวันนี้นะครับได้มาเห็นแล้วอยากจะเชิญชวนนะครับให้มาเรียนกันที่อบต.คลองสามสถานที่ตรงนี้นายกบอกว่าไม่ใช่สถานที่ฝากเด็กไม่ใช่สถานที่จะต้องเอามาเลี้ยงแต่เป็นสถานที่ฝึกอบรมลูกหลานของเราให้เป็นเด็กดีเป็นเด็กเก่งและเป็นที่พึ่งของสังคมประเทศชาติต่อไปครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีตลอดไปครับ
พิธีมอบวุฒิบัตรนะคะ โครงการบัณฑิตน้อยนะคะสนับสนุนโดยท่านรองศาสตราจารย์ดรวีศักดิ์ฮาดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามค่ะ วันนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆบัณฑิตตัวน้อยๆของเรานะคะ ที่จบชั้นอนุบาล 3 แล้ว นี่แค่ความสำเร็จเบื้องต้นนะคะพี่ต้นน้ำเนี่ยก็ขอให้น้องๆนะคะ เรียนตั้งใจเรียนเพื่อจะต่อในระดับสูงอีกนะคะ เพื่อเป็นความภูมิใจของพ่อแม่แล้วก็ท่านผู้ปกครองค่ะ วันนี้พี่ต้นน้ำต้องขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย